สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ 10 นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขัน สามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง 10 คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต 1 ล้านบาท
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกมการแข่งขันตอบคำถามที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในขณะนี้ เพราะนี่คือรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีแห่งนี้นะครับไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้นะครับหนึ่งผู้เข้าแข่งขันนะครับต้องดวลกับ 10 นักสู้ ด้วยการตอบคำถามแบบตัวต่อตัวนะครับใครตอบไม่ถูกภายในเวลาที่กำหนดนะครับจะต้องตกลงไปจากเวทีแห่งนี้ หากผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับสามารถเอาชนะนักสู้ของเราได้ครบทั้ง 10 คนนะครับรับไปเลยเงินรางวัล1 ล้านบาท และวันนี้นะครับอยู่กับนักแสดงสาวสวยของเรานะครับน้องโบ ธัญญสุภางค์ ครั้งที่แล้วส่งคุณบาสสมรักคำสิง ตกลงไปอย่างสงบแล้วนะครับตอนนี้เหลือนักสู้อยู่ 9 ท่านที่อยู่รอบตัวของน้องโบเลยหนักใจใครอีกไหม
จริงๆแล้วเก็บคนที่หนักใจเอาไว้ดังนั้น
อ๋อ
<laughs> 9 คนที่เหลือยังหนักใจอยู่ค่ะ
ยังหนักใจอยู่เอาละครับแต่ว่าตอนนี้นะครับสิทธิ์ผ่านนะครับ3
ค่ะ
ครั้งเหลือ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับเพราะใช้ไปแล้ว
2 ค่ะ
1 ครั้งเกมจะเริ่มไม่ได้ถ้าไม่ก้าวไปประจำที่เชิญเลยครับน้องโบเอาเลย และตอนนี้นะครับถ้าพร้อมนะครับมองไปรอบๆเลยครับใครคือนักสู้คนที่2ที่เลือกดวลด้วยครับ
เบอร์ 9ค่ะ
เลือกเบอร์ 9 นะครับเลือกมาแล้วนะครับ ต๊อกแต๊กนะครับแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อต๊อกแต๊กนะคะ ตอนนี้ก็ทำอาชีพเป็นถ่ายแบบถ่ายโฆษณาอยู่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีงานพิธีกรเข้ามาค่ะ
เอาละครับโอ้โหนี่ถ่ายแบบถ่ายโฆษณามีเป็นพิธีกรด้วย
ค่ะ
เอาละสิมีอะไรอยากจะบอกคุณโบก่อนไหม
ไม่อยากรังแกคนสวยเลยค่ะ
โอ้โห เอาแล้วสิ
ไหนบอกว่าไม่อยากรังแกคนสวยเมื่อกี้รังแกพี่ตลอดเลย เอไออ่ะผักบ้างว่าประชดประชานบ้าง
ประโยคนี้ต้องการคนซ้ำเติมไหมคะ ประโยคที่พูดต้องการคนซ้ำเติมไหมคะพี่ธง
ไม่ต้องค่ะ
เป็นการดวลระหว่างคนสวยกับคนสวยแล้วตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับเริ่มดวลครั้งที่2ได้เลยครับ เครียดเลยฮะ
เครียดเลยว่าไม่รู้จะเชียร์ใครดีครับพี่เอครับผม
แหม
happy จังเลยอ่ะ
ที่
ชะนีแข่งกัน ซ่ากันเลย มันต้องอย่างนี้สู้กันสู้กัน
เอาละครับเร็วครับนึกอะไรได้พูดออกมาเลยครับ
สนับสนุนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า ไฮลักรีโว สี TOA Note and Clean สนับสนุนโดย AIS Baby My Healthy Plus Vitamilk Double Choco
กลับเข้าสู่ตก10หยิบล้านนะครับ Still Standing Thailand นะครับและนี่คือการดวลครั้งที่2นะครับพร้อมอยู่แล้วนะครับระหว่างนะครับต๊อกแต๊กและโบธัญญะสุภางค์นะครับสำหรับโบนะครับนี่คือก้าวที่2สู่เงินล้านสำหรับต๊อกแต๊กนะครับสู้เพื่อค่าหัวของตัวเองที่อยู่ข้างหน้านะครับตั้งแต่100จนถึง 40,000 บาทสูงที่สุดนะครับมาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะของการดวลครั้งที่2นี้20 วินาทีกับคำถามแรกของต๊อกแต๊กครับ คู่กับกระทะ
ตะหลิวค่ะ
ถูกต้องครับ เป็นอะไรฮะคุณธงธง
มันยากมากตอบได้ยังไงอะ เป็นเรางงอยู่เลยอะเรานึกว่าเป็นหม้อ
เก็บความเก่งเอาไว้สักครู่นะฮะคุณธงธงนะฮะเดี๋ยวเขาเลือกคุณแน่ๆเลยดูจากอาการแล้ว ผ่านไปแล้วนะครับ1ข้อสำหรับต๊อกแต๊กนะครับกลับมาที่โบธัญญสุภางค์กันบ้าง20 วินาทีนะครับสิทธิ์ในการผ่านอีก2ครั้งกับคำถามนี้ครับ คู่กับค้อน
ตะปูค่ะ
ถูกต้องครับ
รู้ว่าเห็นเป็นคู่กับช้อนคู่กับช้อนเป็นตะปูได้ไงวะจะบอกว่าน้องตอบได้ไงกำลังจะบอกน้องทำไมโง่คะ
เพราะคุณอ่านว่า
คู่กับช้อน
มันคือค้อน
ดีหรือว่าสายตาไม่ดีครับเนี่ย
ขอประทานโทษค่ะสายตาไม่ค่อยดีครับผมแต่อย่างอื่นดีตลอดนะคะน้องบาว บอกเลยว่าความสูงยังไม่น่ากลัว กลัวผู้ชายทิ้งค่ะ
เอาละครับกลับมาที่ต๊อกแต๊กนะครับ20 วินาทีกับคำถามนี้ครับ ตามความเชื่อของไทยนิยมปักพืชชนิดใดไว้ไล่ฝน
ตะไคร้
ตะไคร้ถูกต้องครับ
ตะไคร้ ตะไคร้
ถ้าคำถามนี้อุ้ยเราตอบถนัดเลยเพราะเราปักประจำล่าสุดที่กรุงเทพน้ำท่วมนี่ก็เป็นฝีมือเราเอง
ทุกวัน เราเดินไปปักตะไคร้เหรอ
ปักตะไคร้ค่ะ
พอปักปุ๊บเป็นไง
โอ้โหพายุมาน้ำท่วมครึ่งแข้ง
แต่จริงๆคุณธงธงก็ยังปักอยู่ใช่ไหมครับ
หนูปักได้เพราะเขาบอกว่าให้เฉพาะคนที่บริสุทธิ์จริงๆถึงปักได้ ประโยคนี้ไม่เป็นประโยคบอกเล่านะคะเป็นประโยคเพื่อสื่อไปถึงใครบางคนที่ยืนแถวนี้
อ่ะเต้ฟังไว้นะพี่ทงทงเขา
มาที่โบกันบ้างนะครับ20 วินาทีสิทธิ์ในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ พืชสีเขียวมักขึ้นในน้ำหรือตามพื้นดินที่ชุ่มชื้น
ตะไคร่ค่ะ
ถูกต้องครับตะไคร่ครับ เขามีตะไคร้ไปแล้วตะไคร่บ้างคุณธงธงทำไมทำหน้างงๆ
ก็ยังงงอยู่ค่ะ <laughs> มันคืออะไรยังนึกอยู่เลยทำไมตอบไวจังเลยเก่งสวยและเก่งมาก
ค่ะ
ยอม
คำถามกลับมาที่ต๊อกแต๊กแล้ว20 วินาทีต้องตอบให้ถูกเท่านั้นกับคำถามนี้ครับ มาเป็นคู่ใช้คีบอาหารที่เป็นเส้น
ตะเกียบค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่โบ ธัญญะสุภางค์กันบ้างนะครับ20 วินาทีสิทธิ์ในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ ลูกกลมๆสานด้วยหวาย
ตะกร้อค่ะ
ถูกต้องครับตะกร้อ โอ้โหตอบกันมาหลายคำถามแล้วนะครับตอบถูกกันอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับมา
ครับผมตอบถูกจนเครียดหมดแล้วครับเนี่ย
เอาคุณนาวคุณเครียดอะไรฮะ
เครียดสิครับผมไม่ได้เครียดเรื่องคำถามนะฮะ
เครียดเรื่อง
เครียดเลยว่าไม่รู้จะเชียร์ใครดีครับพี่เอครับผม
แหม
คือ
น้องบาง
อยากให้อยู่ทั้งคู่เลยครับพี่
หมายถึงใครคะ
แปล
อะไรนะฮะ
คือไหม
หมายถึงว่าเราเนี่ยคะ
เอามาถึงสองคนนี้สิครับผมนะฮะ
อ๋องั้นแปลว่าเดี๋ยวถ้ามีใครแพ้เดี๋ยวคุณจะตกไปแทนเหรอฮะ
อยากจะลงไปรับแทนได้ไหมฮะ
อ๋อ
ลงไปรับแทนได้ไหมฮะ
ไม่ต้องลงไปรับหรอกค่ะเพราะว่าน่าจะไม่บาดเจ็บอะไรเพราะว่าเธอมีแอร์แบ็กที่ดีมาก
ครับ อ๋อนะครับ
ดูแล้ว
ผมอุตส่าห์ไม่พูดนะครับผมนะฮะก็แค่ยืนมองอย่างเดียวนะฮะ
<laughs> โอ้ภาพชัดมาก ยืนมองนะเพลินๆ
ครับผม
งั้นคุณนาวก็เอาใจช่วยทั้งสองคนแล้วกัน
เอาใจด้วยทั้งคู่ครับผมได้เลยฮะ
ละครับนะฮะกลับมาที่ต๊อกแต๊กครับ20 วินาทีกับคำถามนี้ครับ เครื่องรางของขลังทำด้วยโลหะม้วนเป็นลูกกลมอย่าง
ตะกรุด
ถูกต้องครับยังอ่านไม่จบเลย
อันนี้พี่ทองก็พกบ่อยค่ะ ตะกรุดค่ะพกรอบตัวเลยค่ะ
ไอ้ที่พกเขาไม่เรียกตะกรุดค่ะ
เขาเรียกอะไรฮะ
ประหลัด
ครับผม
โอ้โหข้อนี้นี่ตอบได้อย่างรวดเร็วนะครับยังอ่านไม่จบเลยคำถามกลับมาที่โบนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ20 วินาทีสิทธิ์ในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ นิทานอาหรับราตรีชื่อเรื่องอลาดินกับ
ตะเกียงวิเศษค่ะ
ถูกต้องครับ โอ้โหใช้เวลากันไม่เยอะเลยนะครับทั้งคู่เลยนะครับกลับมาที่ต๊อกแต๊ก20 วินาทีต้องตอบคำถามนี้ให้ถูกเพื่อสิทธิ์ในการยืนต่อไปกับคำถามนี้ครับ สัตว์ประเภทเดียวกับเต่า
ตะภาพ อะไรวะ
ถูกต้องครับ ตะภาพนะครับถูกแล้วนะครับกลับมาที่โบกันบ้าง20 วินาทีสิทธิ์ในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ การทำความเคารพของคนในเครื่องแบบ
ตะเบะค่ะ
ถูกต้องครับตะเบะ กลับมาที่ต๊อกแต๊กกันบ้าง
เอาละสิ
20 วินาทีกับคำถามนี้ครับ อาการหดตัวของกล้ามเนื้อทำให้เกิดความเจ็บปวด
ตะคริวค่ะ
ถูกต้องครับตะคริวครับ กลับมาที่โบกันบ้าง20 วินาทีสิทธิ์ในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ การข่มกิเลส
ตะบะ
ถูกต้องครับ อ้าวทำไมคุณธงธงอ่ะคุณนาวทำไมทำหน้าแบบนี้
เก่งอ่ะ
หนูนึกไม่ออกอ่ะ เห็นบอใบไม้ตัวเดียวอะไรวะ
หนูไม่ได้เลยอ่ะ
ไอตัวขีดขีดไม่ช่วยอะไรเลยช่วยงงนะไม่เกี่ยวอะไรกับข่มกิเลส
เอาเฟี้ยวฟ้าวได้ไหมเฟี้ยวฟ้าว
พี่ฟ้าตอบไม่ได้ตะกี้ตะบะโหเก่งอ่ะ
ฮะตะบะยากมาก
ยากนะข้อนี้
ไม่ได้เหมือน
นะ
ยากนะ
กันค่ะไม่ได้เหมือนกันไม่เคยรู้จักคำนี้เลยการข่มกิเลส
ไม่รู้จักหรือไม่เคยทำ
ไม่เคยปฏิบัติเลยค่ะไม่ปฏิบัติกิเลสสูงมาก
ไม่ เคยปฏิบัติเลย
นะโอ๊ย
โอ้โหโบตอบได้รวดเร็วด้วยนะ
นะ
เอาแล้วสิโอ้โหนักสู้เราทำหน้างงกันเลยทีเดียว ไม่รู้เป็นการข่มต๊อกแต๊กหรือเปล่านะครับจะตอบได้ไหม20 วินาทีกับคำถามนี้ครับ อุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสตูล
ตะลุเตา
ถูกต้องครับตารุเตานะครับ อ้าวโบทำหน้างงด้วยเอาสิ
โอ้
เอาละครับโอ้โหเป็นการดวลกันที่ดุเดือดมากเลยนะครับของสุภาพสตรีทั้งสองคนกลับมาที่โบกันแล้วนะครับสิทธิ์ในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ การคาดผ้าอ้อมตัวแล้วผูกชายทั้งสองไว้ที่คอ
ตะเบงมานค่ะ
ถูกต้องครับ
ได้
เก่งมากอ่ะ
น้องรู้สึก happy จังเลยอ่ะ
ที่
ชะนีแข่งกัน ฟาดกันเละ รู้สึก enjoy เลยอ่ะ
มันต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
มันต้องอย่างนี้สู้กันสู้กัน
ต้องมีใครไปสักคนหนึ่งอ่ะ
ไปสักทีไปสักที
แต่ไม่อยากให้ไปสักคนเลยนะพี่เอ
คุณนาวก็ยัง
ไม่อยากให้ไปสักคนเลย
เพราะฉะนั้นคุณจะไปแทนไง
อยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า
อ๋ออยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าเอาละครับตอบได้แล้วนะครับกลับมาที่ต๊อกแต๊กนะครับมาลุ้นกันนะครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผลไม้ชนิดหนึ่งผลยาวคล้ายมะดันมีสีเขียวรสเปรี้ยว
ตะลิงปิง
ถูกต้องครับตะลิงปิง
นานแล้วนานนานไปแล้วนานแล้ว คือผัดกันไปนานไปแล้วนานไปแล้ว
ความรู้แน่นทั้งคู่ไง เอาละสิโอ้โหถามอะไรก็ตอบได้กันหมดเลยกลับมาที่โบกันบ้างนะครับ20 วินาทีสิทธิ์ในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ หนึ่งในพระนามที่ใช้เรียกพระพุทธเจ้า เอาละครับเร็วครับนึกอะไรได้พูดออกมาเลยครับ
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่น Attack 3D Clean Action Samsung Galaxy Tab S2
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้านนะครับ Still Standing Thailand นะครับลุ้นกับการดวลครั้งที่ 2 ของโบธัญญะสุภางค์นะครับสำหรับต๊อกแต๊กนะครับสู้เพื่อค่าหัวของตัวเองที่อยู่ข้างหน้านะครับตั้งแต่ 100 จนถึง 40,000 บาทสูงที่สุดนะครับกลับมาที่โบกันบ้างนะครับ 20 วินาทีสิทธิ์ในการผ่าน 2 ครั้งกับคำถามนี้ครับ หนึ่งในพระนามที่ใช้เรียกพระพุทธเจ้า เอาละครับเร็วครับนึกอะไรได้พูดออกมาเลยครับ คุณมีสิทธิ์ผ่านนะครับ เอาละครับนึกเลยครับเร็ว ผ่านครับกลับมาที่ต๊อกแต๊กครับหนึ่งในพระนาม
ตถาคต
ถูกต้องครับ
ต๊อกแต๊ก ดูรู้คำนี้ได้ยังไงอะคะนี่ไม่รู้เลยนะงงมากจริง
คนโง่สิฉลาด
ไม่พี่ธง
น้องยังรู้เลย
น้องไม่รู้
สวยแล้ว
ทำไมรู้ล่ะไม่เห็นรู้เลย
อ๋อไม่เกี่ยวกับหนู
เราไม่รู้
ไม่เกี่ยวกับโบ
นี่พี่ธงน้องไม่รู้จริงๆนะคำนี้ขนาดไปวัดทุกเช้านะจริงๆจริงๆไปวัดไปนั่งสมาธิไปนั่งสมาธิสายๆปล่อยนกปล่อยปลากลางคืนที่ผับจับเด็กปล่อยเนื้อปล่อยตัว
อ๋อสรุปคือปล่อยทั้งวันเลย
ทั้งวันเนี่ยเราไม่รู้คำนี้เลยจริงๆ
ปล่อยมากไป
ปล่อยมากไป
ตถาคต
หนูไม่รู้จริงเหรอพี่ลุ้นว่าหนูนึกว่าพี่
นะฮะ
รู้อ่ะ
โบทำหน้างงเลยอ่ะโอ้โหเอาละสินะครับผ่านไปนะครับ
เหงื่อแตก
กลับไปที่ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กก็ตอบได้เอาละสิ โอ้โห นี่คือการดวลที่ดุเดือดมากจริงๆนะครับคำถามต่อไปสำหรับโบ ธัญญสุภางค์20 วินาทีสิทธิ์ในการผ่านเหลือแค่ครั้งเดียวเท่านั้นกับคำถามนี้ครับ นักร้องเจ้าของเพลงคนเดินถนน
พลพลเนาะ
พูดอีกทีนะครับ
พลพล
ถูกต้องครับ
เรายังอยู่ที่ตะอยู่
โอ้โหตอนแรกเอาใจช่วยเลยนะโอ้ดูคิดนานเลยทีเดียวนะครับตอบถูกนะครับพลพลนะครับกลับมาที่ต๊อกแต๊ก20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สถานที่สำหรับจับช้างหน้าพระที่นั่ง
เสถียร
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ จับช้างหน้าพระที่นั่ง
10 วินาทีแล้วครับ นึกอะไรได้พูดออกมาครับ เร็วครับ
อะไรวะ
เร็วครับเร็วครับ เร็วครับ เร็วครับพูดออกมาครับหมดเวลาครับ ตอบได้ไหมครับเดี๋ยวคุณธงธงเดี๋ยวใจเย็นๆถามโบดีกว่าโบตอบได้เปล่า
อะไร
ตอบได้ไหมครับโบ
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วยโอ้โห
พี่ธงก็รู้
คุณธงธงครับ
เสลียง
พเนียด
ถูกต้องครับ
พเนียด
โอ้ย
พันเนียดคล้องช้างเราเคยได้ยินไหมพันเนียดคล้องช้าง
พี่ธงต้องรู้จักคำนี้ดีเพราะว่าโดนคล้องบ่อย
ไม่ใช่ช้างครับพี่
โอ้โห ตอบไม่ถูกนะครับ พลาดไปในข้อนี้สู้กันอย่างดุเดือดเลยทีเดียว
ค่ะ
โอ้โหโบถึงกับขั้นถอนหายใจเลยนะฮะ ถ้าคำถามกลับมาที่โบนี่โบจบเลยนะ
เหงื่อแตกโชคดีที่เขาไม่มีผ่านค่ะ
อ่ะมาที่ต๊อกแต๊กบ้างตอนนี้ความรู้สึกเป็นอย่างไร
ตอนนี้คะ
ครับ
เตรียมตัวตกแล้ว
อย่าพึ่งสิยังไม่ต้องเตรียมตัวตกคุยอะไรกับโบสักนิดนึงเมื่อสักครู่เราสู้กันมาตอบคำถามกันมา
เพราะเธอ
คุยอะไรกับโบคะก็เป็นแฟนคลับค่ะดูละครอยู่เล่นเก่งมากร้ายมากค่ะ
อ๋อเล่นเก่งมากร้ายมากเลยนะฮะอ้าวแล้วโบมีอะไรอยากจะพูดกับต๊อกแต๊กไหมการต่อสู้เมื่อสักครู่นี้
ใช่
เป็นคนเก่งมากจริงๆค่ะนับถือตบมือให้
นับถือนะ นับถือเลยเพราะสู้กันสนุกสนานมากทีเดียวเลย
เสียดายมากเลยครับ
เสียดายอะไรครับนาว
เสียดายที่ต๊อกแต๊กต้องตกลงไปแล้วนะครับ
คุณจะลงไปรับข้างล่างไหม
รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าข้างๆนี่มีแอร์แบ็กตลอดเวลานะฮะ ผมเราก็เลย
แล้วคุณกำลังจะสูญเสียแอร์แบ็กไป
สูญเสียแอร์แบ็กไปไม่เป็นไรแต่ว่าคนสวยก็ยังยืนอยู่ตรงนี้กันครับผม
เอาคุณเป็กกี้มีอะไร
ต๊อกแต๊กพี่เสียใจกับเธอด้วย
โอ้เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่เสียใจแล้วพี่
พี่เสียใจเสียใจเสียใจกับต๊อกแต๊ก
ไม่ใช่เสียใจแล้วฮะ
ต๊อกแต๊กนะครับมีอะไรอยากจะพูดกับทางบ้านสักนิดหนึ่งกล้องนู้นกล้องนู้นกล้องนู้น
ก็เป็นรายการที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ ถ้าเกิดได้มาจริงๆก็จะรู้ว่าแบบความสนุกสนานนี้มันเป็นยังไง
แล้วทำไมมือดูแบบตื่นเต้นทำไมเป็นอะไรครับมือต้อง
คือตอนนี้นึกถึงตอนไปเล่นสวนน้ำอะค่ะ ที่แบบว่าเตรียมจะลงไปข้างล่างเลย
ยิ้มให้กล้องสักนิดหนึ่งโบกไม้โบกมือสักหน่อยโบกไม้โบกมือสักหน่อย โบกไม้โบกมือสักหน่อย โอเคน้องเขาโอเค
เละไปหมดเลยอะคุณขา แอร์แบ็กกระจาย
ยังอยู่ดียังอยู่น้องเขายังอยู่ดีเอาละครับมาดูดีกว่าว่าค่าหัวของต๊อกแต๊กนะครับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับระหว่าง100จนถึง 40,000 บาทครับ 20,000 บาท เอาละครับผ่านไป2คนนะครับสะสมไป 20,100 บาท เอาละครับคนต่อไป ใครจะเป็นนักสู้คนที่3ที่โบธัญญสุภางค์เลือกเชิญเลยครับ
สวย
เบอร์8ค่ะ
เลือกหมายเลข8ดีเจนาว
พูดเลยนะครับ
จะพูดว่า
ขอตกเลยได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
สวยขนาดนี้ต้องยอมแพ้แล้วครับผม
กดเลยค่ะกดเลย
เดี๋ยวใจเย็นๆผมล้อเล่นนะฮะ ผมล้อเล่นฮะ
มาถึงคิวของดีเจนาวแล้วนักสู้คนที่3ดูร้อนรนมากเลยทีเดียว
ครับผมเพราะว่ามันยังติดตาอยู่เลยนะฮะเมื่อกี้ฮะ
อะไรที่ติดตาคุณ แอร์แบ็คเขาหรือไง
ภาพที่เขาตกลงไปครับผม แต่ว่าแอร์แบ็กมันอยู่ในใจอยู่แล้วครับผมอันนั้นฮะ
ไหวไหมคะนาวไหวไหมต้องการการผายปอดอะไรไหมคะ
เอาละครับ
แต่ว่าถ้าได้ตอนนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ
ไปอยู่กับเจไหม
จัดไปแล้วกันค่ะคุณขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ต้องขนาดนั้นมาถึงการดวลครั้งที่3ของโบธัญญสุภางค์เลือกมาแล้วเป็นดีเจนาว
ครับ
สถานการณ์ของดีเจนาวตอนนี้นะครับอยากจะให้ไปพักดีกว่านะครับ
ดีครับผม
เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในวันต่อไปนะครับของการดวลครั้งนี้สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับสมัครเข้ามาร่วมเป็นนักสู้ในรายการของเรานะครับเข้าไปใน Facebook Fanpage นะครับ Still Standing Thailand นะครับแล้วก็รีบสมัครกันเข้ามาวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ Baby My Hilux Revo Coke Vaseline Barbecue Plaza Nescafe Yamaha Attract 3D CTOA และแบรนด์ซุปไก่สกัดครับ มาตามให้กำลังใจโบธัญญสุภางค์กันต่อในวันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่กับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand สวัสดีครับ เลือกหมายเลข3
ไม่เอาหนูกลัวตกเล่นเฉยๆได้ไหมแต่ไม่ตกได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย ไปเล่นใต้ถุนบ้านเลย อะไรล่ะอะไร
เป็นอะไรครับ
ขอโทษรองเท้ามันตกหลุม
อ๋อ
ไปเก๊
อันนี้คุณไม่ได้เล่นมุกอะไรกับผมใช่ไหม
เล่นตกจริงๆขอโทษค่ะ
ไอคนกลัวอยู่นี่ด้วย
ระแวงไปหมดแล้วเนี่ยขาเขอสั่นไปหมดแล้วค่ะแต่โบ ถ้าโบเลือกพี่พี่จะทำให้โบเป็นคนที่หล่นลงไปข้างล่างด้วยตัวพี่เอง